เกมจบคนไม่จบต่างชาติถกเถียงกันหนักมาก หลังซุปเปอร์บอนชนะคะแนนมารัตกรีกอเรียน คว้าแชมป์โลกเฉพาะกาลรายการ ONE ลุมพินีอย่างเป็นเอกฉันท์ฝ่ายหนึ่งบอกซุปเปอร์บอนสมควรชนะ ก็เตะเข้าไปหลายดอกขนาดนั้น ไม่ชนะได้ยังไง ในขณะที่อีกฝ่ายเถียง นี่มันคิกบ็อกซิ่งไม่ใช่มวยไทย หมัดต้องได้คะแนนมากกว่าเตะสิ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ เอาละแต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปฟังคลิปนะครับ ผมขอชี้แจงเล็กน้อยสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนำเสนอได้แต่เพียงภาพนิ่งเท่านั้น ไม่สามารถนำเสนอเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ เพราะว่ามีเรื่องของลิขสิทธิ์ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากดูเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คำอธิบายเช่นเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะอยู่กันที่ผลการแข่งขันในศึก ONE ลุมพินีที่ผ่านมานะครับ กับการพบกันระหว่างสองนักสู้ ที่แฟนหมัดมวยทั่วโลกนะครับ ให้ความสนใจในศึกครั้งนี้ ระหว่างซุปเปอร์บอนกับมารัตกรีกอเรียน ที่มีเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลเป็นเดิมพันนะครับโดยรูปเกมก็เป็นฝ่ายทางมารัตนะครับ ที่เดินหน้าเข้าหา มีหมัดเป็นอาวุธหลัก ในขณะที่ทางซุปเปอร์บอนก็ถอยนะครับ และหาจังหวะเข้าทำ โดยเน้นเข่าและการเตะ ครบ ห้า ยกนะครับ กรรมการชูมือให้ทางซุปเปอร์บอนเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์แต่ว่าผลการตัดสินนะครับ กลับทำให้แฟนมวยชาวต่างชาติ มีข้อถกเถียงกันอย่างหนักมาก ฝ่ายหนึ่งนะครับเขามองว่าซุปเปอร์บอนสมควรชนะ เพราะว่ามารัตมีแต่หมัด ในขณะที่ซุปเปอร์บอนเตะและแทงเข่าเข้าเป้ามากกว่า แต่ว่าแฟนมวยอีกฝ่ายนะครับ เขาก็มองว่ามารัตก็ชกเข้าเป้าเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะแต่นี่ก็เป็นคิกบ็อกซิ่งไม่ใช่มวยไทย เพราะฉะนั้นนะครับหมัดต้องได้คะแนนมากกว่าเตะสิ ส่วนการเตะของซุปเปอร์บอนเขาก็มองว่าส่วนใหญ่ก็โดนบล็อก เขามองนะครับว่ากรรมการให้ประโยชน์กับนักมวยไทย เพราะว่าประธาน ONE คือคนไทยและจากทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของแต่ละคนกันเลยดีกว่านะครับว่าพวกเขานะครับจะถกเถียงกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนแรกนะครับ คนแรกกล่าวว่าลูกเตะเป็นของซุปเปอร์บอนส่วนมารัตได้เปรียบการออกหมัด นี่เป็นการต่อสู้ที่บ้าคลั่งมาก แต่ว่าซุปเปอร์บอนจัดการการออกหมัดของมารัตด้วยการปิดระยะการชก ขณะเดียวกันก็ออกอาวุธด้วยการเตะเข้าลำตัวที่ได้คะแนนสูงฉันคิดว่ามันเป็นชัยชนะที่ถูกต้องแล้ว ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวเพิ่มเติมว่านี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของซุปเปอร์บอนเขาชนะในยกที่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า อาวุธเข้าเป้าและชัดเจนกว่า การจัดการระยะจังหวะการออกอาวุธก็ทำได้ดีกว่า ทั้งการเตะต่ำกลางสูง การสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้ด้วยเข่า เขาไม่มีจังหวะเพลี่ยงพล้ำเลย ในขณะที่มารัตออกหมัดเข้าเป้า สองสาม ครั้งในแต่ละยกได้จากเตะต่ำบ้าง แต่ว่ามันก็ยังไม่เพียงพอที่จะชนะ ด้วยกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของซุปเปอร์บอน เขามักจะพุ่งไปข้างหน้าด้วยเข่าอันแหลมคม และมารัตก็รับมันไป ท้ายการชกคุณจะเห็นมารัตเหนื่อยหอบ ไม่ค่อยออกหมัด ต่างจากซุปเปอร์บอนที่หาจังหวะออกอาวุธได้อย่างมากมาย มีการป้องกันที่แข็งแกร่ง มีการโยกศีรษะเพื่อหลีกเลี่ยงการชกของมารัต นี่เป็นชัยชนะที่ชัดเจนสำหรับซุปเปอร์บอนจริงๆ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวแบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สูสี ดูเหมือนว่าซุปเปอร์บอนจะไม่ค่อยมีแรงในไฟนี้ เขาชนะ แต่ก็นะ ฉันไม่ใช่ผู้ตัดสิน ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยซุปเปอร์บอน ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับชัยชนะของซุปเปอร์บอนนะครับ ก็บอกว่าเขาทำได้แค่เตะหลังเตะก้นคู่ต่อสู้ กรรมการก็ปล่อยให้เขาชนะไปซะอย่างนั้น ด้วยความที่ประธานวันเป็นคนไทย เขาคงไม่ยอมให้ใครเป็นผู้ชนะในศิลปะการต่อสู้แบบมวยไทยอยู่แล้ว ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็แสดงทัศนะเอาไว้ค่อนข้างยาวนะครับ โดยที่คนนี้ก็คำกล่าวว่านี่คือการต่อสู้ที่สูสี มันอาจจะจบได้ทุกหน้า ดังนั้นฉันจึงไม่ข้องใจใดๆทั้งสิ้น ไฟนี้ซุปเปอร์บอนมีพลังงานต่ำ แต่ก็ออกอาวุธได้อย่างมากมายและหลากหลาย ความกดดันจากมารัตทำให้เขาเหนื่อย มารัตมักจะไม่หยุดก้าวไปข้างหน้า จนกว่าจะสิ้นสุดการต่อสู้ และสิ่งนี้บังคับให้ซุปเปอร์บอนต้องกระตือรือร้นตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ตนตกอยู่ในระยะโจมตีของมารัต มารัตเป็นคู่ต่อสู้ที่หนักหน่วงสำหรับทุกคน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มารัตจะล้มลง เขาจะไม่หยุดก้าวไปข้างหน้า และมีพลังอันตรายอยู่ในกำปั้นทั้งสองของเขา เมื่อพิจารณาจุดนี้แล้วถือว่านี่เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของซุปเปอร์บอน แต่ว่าจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็มีคนเข้ามากล่าวแย้งว่า โปรดรู้ว่ามีคนอีกหลายคนที่มองว่าซุปเปอร์บอนไม่สมควรชนะ จริงอยู่ที่มารัตอัปเปอร์คัตเข้าเป้าไม่กี่ครั้ง แต่ว่าซุปเปอร์บอนที่พยายามเตะก็ถูกมารัตสกัดกั้นได้ไม่ใช่หรือ ความคิดเห็นต่อมาครับซุปเปอร์บอนหมดแรงเพราะว่าการต่อสู้กับมารัตไม่ต่างจากการต่อสู้กับรถไฟซุปเปอร์บอนสูญเสียพลังงานไปอย่างมากเพื่อผลักมารัตออกไป คู่ชกคนอื่นที่เจอกับมารัตก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันผู้ชายคนนี้มีพลังที่มหาศาลมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าฉันกลับมองว่าซุปเปอร์บอนไม่ได้ทำอะไรเลยการต่อสู้ที่สูสีทำให้สามารถปล้นชัยชนะในการชกครั้งนี้ได้ และจากมุมมองตรงนี้ก็มีคนอีกคนนะครับที่ไม่เห็นด้วยโดยที่คนนี้นะครับกล่าวว่าคุณคิดว่ามารัตเนี่ยทำอะไรซุปเปอร์บอนได้อย่างนั้นหรือฉันเห็นเขาปล่อยแต่หมัดโง่ๆที่ไม่โดนเป้าตรงกันข้ามกับซุปเปอร์บอนฉันเห็นเขาเตะแล้วเหวี่ยงเข่าใส่มารัตได้อย่างต่อเนื่อง และจากข้อถกเถียงตรงนี้นะครับ ก็มีคนกล่าวว่าเลิกเถียงกันได้แล้ว ฉันคิดว่าซุปเปอร์บอนได้คะแนนจากการผสมผสานอาวุธต่างๆ รวมถึงเข่านั่นก็ด้วย คนต่อมานะครับ คนที่เห็นด้วยกับชัยชนะของซุปเปอร์บอนก็บอกว่าอย่าร้องไห้ไปเลยนะ เจ้าผู้ขี้แพ้ มารัตนี่เอาแต่ขึ้นไปชกมวย เขาได้แต่เดินโง่ๆเข้าไป แต่ว่ากลับไม่มีอาวุธอะไรอย่างอื่นเลย เขาออกอาวุธได้แค่มิติเดียว และมีหมัดอัปเปอร์คัตไม่กี่ครั้งเท่านั้นที่ทำได้ดี ต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าววิพากษ์วิจารณ์ทางมารัตว่า นี่คือคิกบ็อกซิ่งไม่ใช่มวยสากล คะแนนจากการออกหมัดเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะทำให้กรรมการให้คะแนน และจากมุมมองตรงนี้นะครับ ก็มีคนกล่าวแย้งว่า แต่ว่านี่คือคิกบ็อกซิ่งไม่ใช่มวยไทย ดังนั้นหมัดเหล่านั้นย่อมได้คะแนนมากกว่าการเตะ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมรถถังถึงแพ้เทนชิน ต่อมาครับก็คำกล่าววิพากษ์วิจารณ์การออกหมัดของทางมารัตว่า ต่อให้คุณขึ้นชกทั้งคืน คุณก็จะไม่ได้คะแนน สำหรับนักสู้ที่ออกอาวุธได้แค่มิติเดียว ซุปเปอร์บอนชนะเมื่อดูจากเทคนิค คุณจะร้องไห้หรือว่าวิเคราะห์ยังไงก็ได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วซุปเปอร์บอนก็เป็นคนที่ถือเข็มขัดแชมป์ ต่อมาครับกล่าวสั้นๆว่ามันเป็นการต่อสู้ที่สูสี แต่ว่าซุปเปอร์บอนชนะด้วยการเตะและเข่า และจากมุมมองตรงนี้นะครับ ก็มีคนเนี่ยกล่าวแย้งว่าเข่าและการเตะของซุปเปอร์บอนส่วนใหญ่ถูกบล็อกเอาไว้ได้หมดด้วยแขน เขาได้แต่ดันมารัดเอาไว้ เพราะว่ากำลังจะจนตรอกอย่างน่าขยะแขยง ไม่มีใครเห็นด้วยกับผลการตัดสิน ที่ฉันเห็นก็คือซุปเปอร์บอนถึงกับหัวสั่นเพราะว่าโดนหมัดอัปเปอร์คัตและโดนเตะน่อง ในขณะที่ซุปเปอร์บอนทำได้เพียงแค่แทงเข่าใส่ท่อนแขนของมารัตเป็นส่วนใหญ่ ต่อมาครับแชร์มุมมองว่าฉันรักมารัตแต่ว่าซุปเปอร์บอนทุบตีเขาด้วยการแทงเข่าและเตะ ปัญหาของมารัตก็คือ เขาไม่มีอาวุธที่หลากหลาย หรือแม้แต่การพยายามเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ เขาจำเป็นต้องสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ต่อมาครับกล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินของกรรมการวัน พวกเขาจะมอบความได้เปรียบให้กับนักสู้ชาวไทย ฉันผิดหวังมากกับซุปเปอร์บอน เหมือนว่าเขาไม่มีทักษะอะไรเลยนอกจากเข่า วันนี้เขาดูอ่อนแอมาก ฉันสนับสนุนซุปเปอร์บอน แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นผู้ชนะ เช่นเดียวกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์คล้ายกันว่าซุปเปอร์บอนแพ้อย่างชัดเจน เขาถูกไล่ต้อนหลังจากยกแรก เขาอ่อนแอและเหนื่อยมาก เขาไม่สามารถทำให้ผู้หญิงล้มลงได้ด้วยซ้ำจากการเตะที่เบาเหมือนขนนกแบบนั้น ต่อมาครับคนที่กล่าววิพากษ์วิจารณ์ว่าผมเห็นว่ามารัตสมควรชนะซุปเปอร์บอนเชื่องช้ามากในไฟต์นี้ ผมรู้สึกเศร้ากับผลการชก เห็นได้ชัดว่าซุปเปอร์บอนกลายเป็นถุงก๊อบแก๊ปที่ปลิวไปตามตลาด ผลการชกกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ความคิดเห็นสุดท้ายคนนี้กล่าวไว้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับกล่าวว่าซุปเปอร์บอนชนะด้วยเข่าที่แม่นยำและได้คะแนนสูง การตัดสินยุติธรรมแล้ว การเดินหน้าของมารัตทำให้ดูเหมือนว่าเขาสมควรชนะ แต่ว่าการต่อสู้โดยใช้เซลล์สมองเพียงครึ่งเดียว มันไม่ได้ทำให้คุณชนะ นอกจากนี้ให้สังเกตปฏิกิริยาของนักสู้หลังการต่อสู้ ซุปเปอร์บอนรู้ว่าเขาชนะ ในขณะที่มารัตขาดความมั่นใจในการชนะ นักสู้รู้ดีที่สุด เว้นแต่ว่าจะเป็นการต่อสู้ที่สูสีกันมาก ซึ่งในกรณีนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น เอาละครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ผมนะครับหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ